เขามีตัวละครที่เป็นถังเชิญนะครับซึ่งก็จะ damage ต้นเกมได้แรงมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะแต่ตัวเราได้เปรียบโอ้โหเสี่ยวอู้เราฆ่าชนะอุ้ย ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับเย้ ดีใจจังเลยก็วันนี้นะทุกคนนะเราก็จะมารีวิวตัวละครที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็คือเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมแต่ขอเปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับผมมันจะได้ยินเสียงตัวละครภาคนั่นเองนะครับปุ๊บ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเลยผมรีวิวไปแล้วนะครับผมตอนเลเวล 80 นะฮะซึ่งทำไมวันนี้เรามารีวิวใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเลเวล 100 เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตเก็บของรอการปลุกตำแหน่งเทพก่อนละกันนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ปลุกตัวละครตัวนี้หรอกก็เลยจะมาเล่นเสี่ยวอู่กันก่อนละกันนะครับผมตอนนี้นะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมเวล 100 แล้วด้วยใช่ไหมผมมีอุปกรณ์สีส้มมาด้วยเยดเค ซึ่งอาวุธสีส้มอันนี้นะครับผมเป็นอันที่ดีมากๆนะครับผมเพิ่ม damage ร่างจริงวิญญาณยุทธ 10% เมื่อ skill สิ้นสุดลงนะครับจะทำ damage พลังโจมตีอีก 10% ต่อเป้าหมายรอบตัวเอง ตัวละครตัวนี้ OP จริงๆก็บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใส่เสี่ยวอู่แล้วก็จะเจอกันแน่นอนนะฮะ อุปกรณ์ตอนนี้ก็จะมีสีม่วงมาเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะครับผมจากคลิปที่เราเคยรีวิวไปครั้งแรกนะฮะและแบบว่าอนาถจิตอนาถใจมากนะครับผมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนไปคนละร่างแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะฮะเราแบบว่าใส่ของได้โหดมากๆนะทุกคนนะ skill เราก็เลเวล 10 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายใหม่ละกันเผื่อคนที่ไม่เคยดูคลิปของเรานะฮะตัวละครตัวนี้นะทุกคนนะเป็นตัวละครที่แรง เพิ่มทั้ง cri damage หรือว่าเพิ่มทั้ง skill โจมตีให้กับตัวเองแบบโคตรมหาแรงเลยนะฮะแล้วก็มี skill stun ให้ตัวเองด้วยนะครับเห็นไหมตั้งแต่ skill ที่2เขานะครับก็จะมีบวก critical ให้เพื่อนเราใช่ไหมและพอมา skill ที่4นะครับผมเขาก็จะบวก cri อีกแล้วให้กับตัวเองอีก 50% นะครับโอ้โหสุดยอดไปไหมล่ะลูกและ skill ที่5ก็มี cri อีกเพิ่มแค่ critical ให้ตัวเอง 5% อีกโอ้โหโกงจริงๆ ก็บอกเลยครับตัวละครตัวนี้อยู่ยาวๆนะฮะจนกว่าพวกไอ้นี่จะมานะครับผมหอกทะเลมานะฮะ และเกือบทุก skill เลยเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะมันจะมีบอกเพิ่มโจมตีเพิ่ม critical เพิ่มโจมตีเพิ่ม critical คือแม่งดีทุก skill เลยไอ้เปรตและทำไมถึงมันตก meta ครับพี่มันเจ๋งขนาดเนี้ยก็อย่างที่บอกไปเลยครับมันมีหอกทะเลนะครับหรือว่าแม่ถังซานหรือนั่นแหละทุกคนทำให้ตัวละครตัวนี้ตก meta นะครับเพราะว่าตีวุดนั่นเองนะครับถ้าใครเล่นตัวละครเสี่ยวอู่ไปด่านไกลๆแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพอเล่นไปด่านไกลนะครับตัวละครตัวนี้ต่อให้ตีแรงแค่ไหนก็ถ้าตีวืดมาก็นั่นแหละครับ ขึ้นสวรรค์อยู่ดีนะครับตีเขาไม่โดนนะฮะเราตายเองอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งไอหอกทะเลอ่ะมันก็เป็นสายโจมตีเหมือนกันแต่ตัวมันอ่ะมันมี skill หลบหลีกด้วยเว้ยทำให้มันโกงมากๆนะทุกคนนะและ combo กับแม่ถังซานได้อีกหลบหลีกแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนก็ตีไม่โดนนะครับผมสำหรับตัวเสี่ยวอู่นะฮะทุกคนนะ ก็โบนัสพัฒนานะครับผมก็จะเน้นไปทาง critical อีกแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็มีแต่ critical เพิ่ม damage critical เพิ่ม damage โอ้โห แกจะแบบ damage ไปถึงใจขนาดไหนเนี่ยลูก แล้วเรามาดูวงแหวนกันบ้างแล้วกันนะครับผมตอนนี้วงแหวนผม 10,000 ปีทุกวงแล้วนะทุกคนนะจากตอนนั้นที่เราไม่มี10,000 ปีเลยนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับของผมอาจจะยังไม่เต็มมากนะเพราะว่ายังไม่ได้มีแบบพวกถึงแบบฟาร์มอันสุดท้ายนะทุกคนนะแต่ของที่ผมฟาร์มนะตอนนี้ก็สามารถเอาไปลอกเลียนแบบกันได้นะครับเพราะว่าของนะผมว่ามันก็โอเคเหมือนกันนะครับในการที่ผมใช้มานะ วงแหวนอย่างแรกนะครับก็คือกิฟฟอนนักล่านะทุกคนนะ เมื่อเลือดตัวเองนะครับผมสูงกว่า 50% นะครับ damage โจมตีจะเพิ่มขึ้นนะและจะวงต่อไปนะครับผมปีศาจปากกระเป้าเพิ่มค่า critical ให้ตัวเองนะครับเมื่อเริ่มเกมมา JK combo กับเสี่ยวอู่อีกแล้ว ต่อไปนะครับผมด้วงโพงลึกนะทุกคนนะเมื่อเสี่ยวอู่นะครับทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับผมก็จะลดเกราะเป้าหมายลงนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละคร damage อย่างนี้ใส่ลดเกราะอย่างนี้ก็แรงแน่นอนนะฮะต่อไปก็คือหนูทลายผานั่นเองนะครับผมเมื่อทำ damage นะครับเขาไม่ได้บอกนะครับว่าทำ damage อันไหนนะครับก็คือน่าจะเป็นทุกอย่างเลยนะครับทุก skill เลยนะจะทำให้เป้าหมายนะครับโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คืออสรพิษกลายพันธุ์นะครับเปิดฉากมาเริ่มเกมมาเอาง่ายๆเลยก็ได้พลังโจมตีเพิ่มแล้วครับไม่มีอะไรมากนะฮะ ต่อไปครับผมจิ้งจอกสามหางนะครับเพิ่มค่า critical กับเพื่อนเรานะครับ เก่งและใจดีด้วยเป็นไง ต่อไปก็คือปีศาจหัวกวางนะครับปีศาจหัวกวางเมื่อ critical นะครับจะทำให้ตัวเองเด้งเลือดกลับมานะครับหรือว่าเป็นการดูดเลือดนั่นแหละซึ่งถามว่าดีไหมผมก็ว่าโอเคอยู่นะแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่นี้นะครับไปเน้น damage ก็ได้นะต่อไปอสูรหนามกระดูกนะทุกคนนะเมื่อเลือดตัวเองต่ำกว่า 50% ทำ damage แรงขึ้น บอกเลยครับว่าเลือดตัวเองสูงกว่าหรือมากกว่า 50 ก็แรงเหมือนเดิมนะฮะตัวละครตัวนี้ ต่อไปครับผมหมาป่าซองหัวทุกครั้งที่ศัตรูตาย1คนนะครับ critical ตัวเองจะเพิ่มขึ้นนะครับเอาไว้ง่ายเลยถ้าอยู่ยัน late game ได้ตัวละครตัวนี้ก็คือตบหน้าแตกครับพูดตรงนะฮะ และต่อไปครับผมหมีดำคำรามนะฮะค่าตรงเป้าให้กับตัวเองนะครับผม149นะครับทำให้ตัวละครตัวนี้มี skill ตรงเป้าได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้แม่งตรงเป้ายากชิบหายเลยครับผมต่อให้ตีแรงแค่ไหนก็ตรงเป้ายากชิบหายก็แนะนำว่าควรมีหมีดำคำรามไว้ในครอบครองนะครับทุกตัวละครนะครับผมไม่ใช่แค่เสี่ยวอู่นะ พรสวรรค์ตอนผมเลเวล100นะครับผมก็ใส่ประมาณนี้นะฮะจะเน้นพลังกับว่องไวนะครับเพราะอะไรเพราะเอาโจมตีกับ critical นั่นเองนะฮะซึ่งบางคนนะครับอาจจะใส่ชำนาญเพิ่มก็ได้นะเพื่อเอาค่าตรงเป้านะฮะแต่ผมไม่ทำนะครับผมเพราะว่า เราแบบว่าดวงดีอยู่แล้วเย็ดเคโอเคเรามารีวิวให้ดูกันเลยละกันนะครับผมของเสี่ยวอู่นะครับว่า damage จะมหาศูนย์มหาศาลแค่ไหนนะครับผม ซึ่งทีมของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยไต้มู่ไปเป็นแทงนะฮะแล้วก็ปากกระเป้ายืนซ้ายกลางนะครับผมเสี่ยวอู่ ยืนตรงกลางแล้วก็แถวตรงกลางอีก แล้วก็นิ่งหลงหลงกับเยลิงลิงครับผมเป็นสาย sup 2ที่อยู่ข้างหลังนั่นเองนะฮะโอเค วันนี้ผมรู้สึกว่าผมดีดว่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่น arena ให้ดูแล้วกันครับว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็มาเผาแค่ไหน เราขอเจอคนนี้แล้วกันนะครับค่าพลังก็มากกว่าเขาประมาณ 200,000 นะครับสำหรับตัวผมนะก็เดี๋ยวเราจะมากดกันเลยครับผมไป Ready Go Energy Man ไปเลยครับผมอันดับเขาก็อยู่มากกว่าผมอีกอยู่มากกว่าผมได้ไงเนี่ยมาเลยครับผมแยกตำแหน่งคืนมาเลยละกันอุ้ยแต่ดาวเขาเยอะมากเลยเมื่อกี้เสี่ยวอู้ดาวเขาโคตรเยอะเลยเปรตผมจะแพ้เขาไหมเนี่ยเสี่ยวอู้อย่าไปโดนตีก่อนลูกอุ้ยเสี่ยวอู้ตีเสี่ยวอู้แรงกว่า <laughs> เสี่ยวอู้เราแรงกว่าทุกคนโอเคเสี่ยวอู้เขาตายแล้วครับทำให้เราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเอ้าแล้วกูโดนลากไปไหนนะเอ้า ผมโดนลากไปทุกคน ผมเอาโหแล้วถังเชิญตีผมมาเกือบตายดีนะถังเชิญตีผมไม่ตายมันผมตายนะโอ้โหถังเชิญเกือบแล้วเกือบแล้วครับผม เกือบโดนถังเชิญฆ่านะครับแล้วอยู่ดีๆตั้มมุไปก็ไปตรงนั้นได้ก็ไม่รู้ครับผมมันน่าจะ warp ปะวะเฮ้ยทำไมเรายังไม่ warp อีก เสี่ยวอู้เราเกือบเดสมอลหลีครับผมตีไปโอ้ในเสี่ยวอู้ตายไปที่เรียบร้อยครับผมแล้วก็โดนถังซานเขาจับมานะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยครับผมตีไปตีไปไอ้หนุ่มตีไปตีไปไม่เรื่อยๆตีไปก็มาดิก็มาดิก็กระทืบหน้ากระทืบโลงครับผมเสือกระทืบโลงเป็นไงมีแต่ม้ากระทืบโลงโหแต่นี่เสือกระทืบโลงไปตีไปเรื่อยๆตีไป buff เพื่อนไปครับผมที่เข้าโจมตีแล้วก็โดนจับอีกแล้วจับเก่งจริงๆปากกระเป้าปล่อย damage ไปเลยลูก ก็เมื่อกี้โอ้เสียดายมากเลยทุกคนเสี่ยวอู่ตายก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ดูดีใต้มุมแปะมันก็ห้าวนะครับไปดูข้างหน้าเขานะฮะทำให้เสี่ยวอู่เราได้กระจาย damage ได้ไม่พอนะทุกคนนะแล้วก็ตีสมอลเล่ไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู damage ตอนจบกันนะกันว่าจะประมาณไหนนะครับผมใครทำ damage ได้ที่สุดนะเอ้ยนี่ก็ไม่ยอมตายทีอึดจริงๆนะโอ้โหโอ้โหเพราะว่าเรามีเป้าเดี่ยวแค่ตัวเดียวครับผมคือเสี่ยวอู่นะครับตัวละครที่เหลือก็ไม่มี damage อะไรมากมายนะครับผมนอกจากปลากระเป้านะเพราะว่าปลากระเป้าตอนนี้ก็ยังแรงไม่สุดพอแต่ไม่เป็นไรครับยังไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรเป็นไรหรือเปล่าโอเค ปิดด้วยเสือกระทืบลง damage ที่ทำได้นะครับผมก็ปากกระเป้านำนะครับทำไมปากกระเป้านำนะครับถ้าเป็นทุกตาปากกระเป้าไม่เคยนำเลยเว้ยแต่เสี่ยวอู้ผมตายก่อนโอ้ my god เดี๋ยวทำให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันเสียดายปากกระเป้าแม่งมาแย่งงานไป คือตอนไม่อัดคลิปนะทุกคนนะผมพูดตรงเลยครับ เสี่ยวอู่ไม่ว่าจะเล่นตีแหวนตีด่านนะครับหรือว่าตีคนอื่นนะครับเสี่ยวอู่แม่งที่หนึ่งตลอด แต่พอเจออย่างนี้อัดคลิปเท่านั้นแหละปากกระเป้าแย่งงานครับทุกคน ซึ่งพลังก็พอๆกับเรานะครับผมเขามากกว่าเรา 10,000 นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ไม่รู้มาเล่นกันเลยดีกว่า มา Ready go อันนั้นจะแมน ก็กดไปเลยสิครับผม1ทีก็มาดิไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าฮุกฮุกเขามีตัวละครที่เป็นถังเชิญนะครับซึ่งก็จะ damage ต้นเกมได้แรงมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะแต่ตัวเราได้เปรียบโอ้โหเสี่ยวอู้เราฆ่าชนะอุ้ยเวล100เท่ากันด้วยทุกคนแต่เราชนะได้ยังไงไม่รู้เหมือนกันเราฟุกติดคีหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหแต่ที่รู้เรามีอาวุธสีส้มไงเลยชนะได้มั้งนะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ skill damage เท่ากันหมดเลยตีไปก่อนครับผมตีไปหายใจทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมพากไปเรื่อยๆพากไปมั่วๆตายอีกแล้วกูได้ไม่ได้โชว์อีกแล้วไอ้เสี่ยวอู้กูเครียดกับเสี่ยวอู้กูแตก ทำไมตอนรีวิวเสี่ยวอู่ทีไรผมแพ้ตลอดเลยวะไม่เข้าใจอ่ะเสี่ยวอู่เนี่ย แม่งเกิดมาตายจริงๆนะไม่เข้าใจป่ะไปโดนรับเท้าทำไม ลูกพ่อทำไมลูกต้องไปรับเท้าให้พ่อด้วยกู skip เลยละกันในเปรต การทำ damage อุ้ยอย่างน้อยครับผมต่อให้เสี่ยวอู่จะตายเป็นคนแรก damage ที่ทำเสี่ยวอู่ก็มากกว่าปักกระเป้าแล้วเย็ดเค เป็นยังไงครับทุกคน ซึ่งฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เอาเสี่ยวอู่มาชนกับเรานะครับแต่เราชนะได้นะครับเมื่อกี้ถ้าเราเสี่ยวอู่เราตายก่อนนะผมกล้าพูดได้เลยเมื่อกี้เราแพ้แน่ๆนะทุกคนนะแต่ก็ชนะมาได้นะครับผมเพราะว่าเสี่ยวอู่แบกนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เขาเวล100เท่าเรานะครับแต่ที่ผมชนะอาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์เรามากกว่าเขาก็ได้นะเพราะเราใส่อันนี้ด้วยนะเพราะว่าตอนเป็นร่างจริงวิญญาณยุทธมันเพิ่ม 10% นะครับผมอันนี้คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับนี้ด้วยหรือว่าจะเป็นที่วงแหวนเรามากกว่าหรือว่าจะเป็นเครื่องประดับอะไรพวกนี้มากกว่าก็ได้นะ โอเคครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคุณทำพี่หวังมากๆเลยนะทุกคนนะผมก็อยากพาทุกคนไปตีแหวนเหมือนกันนะแต่มันน่าจะนานเกินไปว่ะเดี๋ยวผมตีแหวนให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับแต่จะตีแบบว่าจบตอนจบให้ดูเลยแล้วกันนะครับจะได้แบบว่าไม่นานเกินสไปนะครับผม ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันอุ้ยได้แหวน 16,000 ด้วยคุ้ม โอเคเรามาดูพลังงานที่เราทำได้กันดีกว่าก็คือ damage ที่เราทำได้นะครับผมเสี่ยวอู่ตีไป 701,000เป็นยังไง แล้วก็ตามมาด้วยปลากระเป้า 300,000นะครับผมแล้วก็เพื่อนเรานะครับผม 190,000 กับ 190,000 2คนนะฮะเป็นยังไงครับผม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.